คอมเมนต์เลยในวิดีโอนั้นอะไรเงี้ยว่าแบบว่าคุณเอสซี่ลองวิจารณ์การแต่งตัวของอ่าท่านนายกดูไหมคะก็เลยบอกอุ๊ยคิดอยู่ในใจ <laughs> พอดีเลย เก็บอยู่ในใจเป็นล้านคำแต่ไม่กล้าพูดอะไรเงี้ยคุณเป็นนายกรัฐมนตรีเงี้ยความคาดหวังของประชาชนโดยส่วนใหญ่ในความคิดของเอ็ดนะ ก็ต้องเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับให้กับให้กับคนในสังคมคนในประเทศอะพูดง่ายๆ
เธอเห็นอะไรไหม Goyard Louis Vuitton Hermès Loro Piana อะไรอีก น่าจะทุกแบรนด์ที่มีในโลกนี้ Chanel เออ ลุคนี้ขอตั้งชื่อลุคว่าสำล้อถูกหวย
อยู่ใส่ ankle boot ขึ้นมาอีกอะมันชุดที่ทำให้ดูตันมาก แล้วก็เรื่องของ political message ก็ไม่โอเค เรารู้สึกว่าชุดนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยถูกกาลเทศะเท่าไหร่ในแง่ของอ่าเป็นตัวแทนของประเทศเป็นผู้นำประเทศอ่าควรที่จะมีมี political message นิดนึงเข้าใจว่าเป็นผู้หญิงก็อยากจะสวย แต่ว่าอยู่อยู่ไปในในฐานะผู้นำประเทศ ไฟแดงค่ะ อย่าว่าเรานะ อันนี้เป็น constructive จริงๆว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่อยู่ใน higher position อ่ะเขาต้องมีคนที่ consult ในเรื่องของ look ในเรื่องของ image อยู่แล้ว และคิดว่าของท่านนายกอ่ะก็น่าจะมี เพราะฉะนั้นสะกิดสะกิดหน่อยก็ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> ไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกที่สุดในสามโลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหลีสนแตะใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> ก็พอดีก็พอดีเดือนที่แล้วหลายๆวิดีโอเลยได้ทำคลิปเกี่ยวกับอ่า Met Gala Cannes Film Festival แล้วเป็นอะไรที่แบบทำหน้าที่เป็นอะไรนะ Fashion Police เบาๆแต่งตั้งตัวเองขึ้นมาอีกแล้วไม่มีใครแต่งตั้งแต่งตั้งตัวเองขึ้นมาอีกแล้วนะคะแล้วพอดีแบบ เอฟ ซี ชอบกันมากก็เลยแบบมีไอเดียที่ก็แอบจะบรรเจิดและแต่อาจจะ controversy นิดนึงก็คืออ่าส่วนตัวเอดอะตาม ไอ จี ของท่านนายกอยู่แล้วนะคะคุณคุณอิงแพทองธารชินวัตรนะครับแล้วก็อ่าอยู่ในน่าจะเป็นเจนเดียวกันพอรู้สึกว่าคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะเป็นรุ่นน้องเอสหนึ่งปีอะไรเงี้ยแล้วก็พอดีมี เอฟ ซี อ่ะหลายหลายคอมเมนต์เลยในวิดีโอนั้นอะไรเงี้ยว่าแบบว่าคุณเอสซี่ลองวิจารณ์การแต่งตัวของอ่าท่านนายกดูไหมคะก็เลยบอกอุ๊ยคิดอยู่ในใจ <laughs> พอดีเลย เก็บอยู่ในใจเป็นล้านคำแต่ไม่กล้าพูดอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะทำเล่นๆขอ disclaimer ก่อนว่าอันนี้ทำคือหลายๆคนอาจจะมองว่ามันมีคอมเมนต์หนึ่งเคยเอ็ดเคยอ่านคอมเมนต์แล้วเขาบอกว่าเหมือนเอ็ดชอบแบบพาดหัวแรงๆแล้วก็แบบว่าเป็นเป็นวิดีโอที่แบบว่าไม่ได้สร้างประโยชน์ใดๆให้สังคมดิฉันไม่ได้เป็น National Geographic แล้วก็ไม่ได้เป็นช่องไกลบ้านไม่ได้เป็นช่องสารคดีถ้าอยากดูอะไรที่ได้ประโยชน์ไปดู ซี เอ็น เอ็น ไปดู เอ็น บี ซี ไปดูช่องไทยรัฐทีวีอะไรก็ได้ข้อมูลทางปัญญาเนาะไปเข้าหอสมุดแห่งชาติถ้าอยากดูอะไรที่แบบว่า entertaining มาดูที่นี่นะคะไม่ได้ทำอย่างที่บอกนะคะว่าไม่ได้ทำให้ให้ไม่ได้ทำคอนเทนต์เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับสังคมค่ะทำเพื่อ entertain เนาะเออเข้าใจกันนะคะถ้าไม่ชอบจริตก็ไม่ต้องดูแค่นั้นเองเนาะ disclaim ก่อนว่าฉันดิฉันไม่ใช่กูรูแฟชั่นไม่ใช่กูรูใดๆทั้งสิ้นแต่ว่ามันเป็น อ่า personal opinion ของดิฉันนะคะว่าดิฉันชอบหรือไม่ชอบเท่านั้นเองเนาะถ้า เอ่อไม่ถูกจริตก็ไม่ต้องดูไม่ต้องมาไม่ต้องมาว่ากันไม่ต้องมาว่าเรื่องตาเหล่ไม่ต้องมาว่าว่า โหนกสูงอะไรก็แล้วแต่เนาะมันอยู่โหนกก็อยู่บนหน้าดิฉันตามันก็เหล่อยู่บนหน้าดิฉันเนาะเออเนาะถ้าคนที่เขาเจริญแล้วเขาจะไม่คอมเมนต์อย่างนี้กันเนาะด่าได้แต่อย่าแรงแต่ถ้าด่าแรงกูด่ากลับนะขออนุญาตเรียกว่าคุณอุ๊งอิ๊งละกัน เรียกว่าท่านนายกก็ดูห่างเหินกันไปเรียกว่าคุณแพทองธารก็ดูทางการเกินไปไม่เหมาะกับช่องดิฉันนะคะก็เรียกว่าคุณอุ๊งอิ๊งละกันว่าเออเดี๋ยวจะเอามาพูดทั้งหมดสิบชุดจะเป็นลุค เอ่อ official dress ออกออกงานเป็นทางการเป็นลุคแบบไปเที่ยว airport look แล้วก็ลุคอยู่บ้านใสๆกับลูกอะไรเงี้ยกับลูกกับสามีอะไรเงี้ยก็จะมีสี่ลุคแต่ต้องบอกก่อนว่าการที่เป็นอยู่เป็นนายกอยู่เป็น representative ของประเทศอย่างเงี้ยรัฐมนตรีเงี้ยความคาดหวังของประชาชนโดยส่วนใหญ่ในความคิดของเอ็ดนะ ก็ต้องเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับให้กับให้กับคนในสังคมคนในประเทศอะพูดง่ายๆเรื่องกาลเทศะในการแต่งตัวเอ็ดว่า สำหรับ นายกรัฐมนตรีหรือผู้นำประเทศหรือคนอ่ะพูดรวมๆสำหรับคนที่อยู่ในฐานะที่ที่อ่า higher position น่ะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ที่มีความรับผิดชอบสูงเนี้ยมันควรการแต่งตัวของของของคนเหล่านั้นน่ะมันควรที่จะมี political message แล้วก็ควร มีความเหมาะสมกาลเทศะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอ่ะแล้วจะไปพูดทั้งหมดนะ คัดมาทั้งหมดสิบลุคลุคแรกเลยพูดถึงลุคที่ไป ประเทศจีนอาจจะไป เจอ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงด้วยก็คือเป็น official look เลยเงี้ยเป็นชุด all black ซึ่ง ถามเอ็ดว่ามันดูถามว่าสวยไหมมันมันไม่ได้เป็นชุดที่สวยหรืออะไรหรือไม่สวย แต่ว่ามันดูแล้วมันดูสุภาพมัน all black อะมันก็ดูมันก็ดูโอเค มันดูสุภาพแต่เอ็ดมาติดตรงที่เราซูมไปแล้วเห็นรองเท้า Cocochannel ที่เป็นมุก ที่มันไม่ได้เข้ากับชุดข้างบนที่เป็นแบบสูทและมี blazer แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะเสื้อคอเต่ามันมันพอมัน all black แล้วรองเท้าที่เป็น ankle boot แล้วมันขึ้นข้อมาอย่างเงี้ยมันทำให้ คือต้องบอกก่อนว่าสรีระสรีระของคุณอุ๊งอิ๊งเนี้ยไม่ได้เป็นคนแบบว่าอารมณ์หุ่นนางแบบ ไม่ได้เป็นคนสูงโปร่งแบบว่าขายาวอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างไม่ได้ตัวสูง แล้วก็เอ่อด้วยสรีระคือเป็นคนที่แบบมีเนื้อมีหนังอยู่แล้วอะไรเงี้ย พอใส่ all black คอเต่าขึ้นไป เอ่อ เสื้อ blazer ที่มีความหนา แล้วกระโปรงที่ ทรงมันค่อนข้างจะเกือบไปถึงข้อเท้าแล้ว และ you ใส่ ankle boot ขึ้นมาอีกอ่ะมันชุดที่ทำให้ดูตันมาก แล้วก็เรื่องของ political message ก็ไม่โอเค เรารู้สึกว่าชุดนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยถูกกาลเทศะเท่าไหร่ในแง่ของอ่าเป็นตัวแทนของประเทศเป็นผู้นำประเทศ อ่า ควรที่จะมีมี political message นิดนึงเข้าใจว่าเป็นผู้หญิงก็อยากจะสวย แต่ว่าอยู่อยู่ไปในในฐานะผู้นำประเทศอะเรามองว่าถ้าใส่ชุดอะไรที่มันสุภาพ แล้วเอ่อถ้ามีงานของเรื่องของผ้าไทยไปโปรโมทแบบผ้าไทยแบบอยากพอใส่อุ้ยนายกนานายกเนี่ยคุณท่านนายกเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นคนที่หน้าสวยอยู่แล้วอย่างเงี้ยถ้าใส่ผ้าไทยใส่แล้วสวย คนที่อยู่ในเมืองไทย ก็อย่างท่านมีคนตามต้องเยอะใช่ไหมอย่างเอ็ดก็ตามท่านอะไรเงี้ยเราก็อุ้ยใส่แล้วสวยว่ะนายกใส่แล้วสวยเราก็อยากซื้อตาม เราเข้าใจว่าเขาเป็นเขาเป็นนายกเป็นลูกคุณหนู เป็นลูกคนมีตังค์พูดง่ายๆลูกคนรวยพูดง่ายแต่งตัว แต่งตัวก็แต่งตัวเหมือนลูกคนรวยแหละ เออใส่รองเท้า Chanel ฟาดเข้าไปอย่างเงี้ยรองเท้าเด่นกว่าทุกอย่างในในลุคนี้เลยอะเด่นกว่าหน้า เด่นกว่า blazer เด่นกว่าทรงผม เด่นกว่า เด่นกว่าประธานาธิบดีจีนมันแบบมันมัน into แบบพอรูปมันออกไปในใน public เนี้ยเรามองว่ามันมันดูว่ามันมันมันกระเด็นเข้าไปในตาเลยอะไอ้ Chanel Ankle Boot ที่มันทำให้ของหนอง message ในการแต่งตัว ก็ไม่เหมาะในเรื่องของแฟชั่น world ก็ ไม่เหมาะทำให้คุณอุ๊งอิ๊งดูตันลุคแรกก็ไฟ แดงค่ะ เรา follow การแต่งตัวของคุณอุ๊งอิ๊งมาต้องนานตั้งแต่ก่อนก่อนได้เป็นนายกแล้วอะไรเงี้ย ก็จะดูที่ชัดๆเลยนะจะท่านจะชอบเออคุณอุ๊งอิ๊งจะชอบ Chanel กับ Dior จะแต่งลุค Chanel กับ Dior บ่อยมากอะไรเงี้ย แล้วอาจจะติดตัวกับท่านมาแต่ว่าตอนเนี้ยท่านอยู่ใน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 ฐานะนานายกรัฐมนตรีผู้นำประเทศไทยในประเทศที่ความเหลื่อมล้ำมันสูงมากขนาดเนี้ย เพราะฉะนั้นการแต่งตัว อาจจะต้องเพลาในเรื่องของการแบบแบรนด์คือมันใส่ได้แหละ แต่ใส่อะไรที่มันแบบมันดูมันดูไม่ประเจิดประเจ้อมันดูไม่ตะโกนไอ้รองเท้า Chanel คู่นี้มันตะโกนเกินอะไรเงี้ยมันตะโกนเลยว่า Chanel อะไรเงี้ยเข้าใจป่ะคือมันก็เลย ในเรื่องของความเหมาะสมและกาลเทศะสำหรับเอ็ดนะเอ็ดว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ใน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 ฐานะผู้นำประเทศในประเทศที่อ่า ก็เข้าใจแหละว่าตัวท่านนายกก็พยายามแบบรณรงค์ให้คนซื้อของไทยช่วยเมืองไทยเที่ยวเมืองไทยใช้ของไทยแต่ว่าในขณะที่ เออเนี่ยไปออกงาน official เงี้ย Chanel ป้ามนี้ชุดแรก ไม่ผ่านค่ะเอออย่าว่าเรานะ อันนี้เป็น constructive จริงๆว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่อยู่ใน higher position อ่ะเขาต้องมีคนที่ consult ในเรื่องของ look ในเรื่องของ image อยู่แล้ว และคิดว่าของท่านนายกอ่ะก็น่าจะมี เพราะฉะนั้น อืมสะกิดสะกิดหน่อยก็ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย อ่ายกตัวอย่างคนที่แต่งตัวแล้วรู้สึกว่า political message ชัดแล้วดูสวยดูสง่านะคุณปู คุณปูน่าจะเป็นคุณนาป่ะหรือคุณคุณคุณป้าเอ่อของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย คุณปูคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยแต่งตัวสวยมากใส่ผ้าไทยไม่จำเป็นต้องก็มีในลุคที่เป็นแบรนด์บ้างแต่ว่าคุณปูเนี่ยจะไม่ประเจิดประเจ้อแล้วจะดูแบบดูสวยแพงอ่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่อยากจะยกตัวอย่างมามารู้สึกว่าเขาแต่งตัวแล้วมีมี message ดูและ empower มากก็คือคุณแอลมาคูนี่ที่เป็นภรรยาของจอร์จคลูนี่ที่ เขารู้สึกว่าเขาเป็นทนายความ ใน higher position แล้วก็ทำทำงานเกี่ยวกับสังคมเนี่ย การแต่งตัวของเขามันไม่จำเป็นว่าต้องต้องแบรนด์แต่คือคือรู้สึกว่าในในทุกชุดของอัลมาเนี่ยสวย โชว์ political message ดู empower ดูมีพลังดูน่าเกรงขามเออแต่ว่าชุดเนี้ยมันมันดูแบบเหมือน หลานไปพบอาในรูปนี้ด้วยลุคที่สองเอาชุดนี้ดีกว่า ล่าสุดงาน Pride เนาะ แอล จี บี ที จะยกทั้งสองสองชุดเลยละกัน มันจะมีลุคแรกก็คือของปีที่แล้วจะเป็นชุดน่าจะเป็นผ้าไทยบ้างเหมือนเป็นลายลายผ้าขาวม้าที่ทำเป็นแบบเหมือนอารมณ์ลาย rainbow แล้วก็มีแบบปีกปีกสีสีเหลืองอะ่ะเออเราว่าอันเนี้ย เหมาะสมกับกาลเทศะเพราะว่ามันเป็นงานงาน Pride งานงานจะ แอล จี บี ที คิว ก็เป็นเป็นงานเพื่อคนไปแสดงสัญลักษณ์ของความเท่าเทียมความ diverse ในสังคมอะไรเงี้ยซึ่งท่านนายกก็แต่งตัวเปรี้ยวมากเราชอบ แล้วก็อันนี้เป็นผ้าไทยที่ดูดีเลย แล้วก็ทำผมแบบ น่ารักน่ารักแบบดูเปรี้ยวๆดูเฉี่ยวๆอันเนี้ยตบมือชุดเนี้ยชอบผ่านแล้วก็ปีล่าสุด ปีล่าสุดที่ท่านเพิ่งลง ไอ จี ไป ก็เป็นชุดที่มีปีกขาวๆ แล้วก็ในชุดก็เป็น metallic กากเพชรกากเพชรอ่าแต่งหน้าสวย ชุดนี้ก็ผ่านดูสนุกดูดูไปร่วมงานเข้ากับงานดีก็ดูเว่อร์วังวังดีอะไรเงี้ยเพชรเพชรเกล็ดเกล็ดอะไรเงี้ย ชุดที่ไปร่วมงาน Pride ของ คุณอุ๊งอิ๊งให้ผ่านทั้งสองชุดเลยดูดีดูสนุกดู fun ใดๆก็แล้วแต่มันถูกกาลเทศะถูกที่ถูกเวลามันตบเครื่องระดับอะไรเงี้ยไม่จัดนะเพราะว่าเออก็ลูกคนเขามีเงินเนาะเออใส่ไปเลยค่ะให้ไฟเขียวค่ะชอบผ่านอ่ะลุคที่สามลุคนี้เราได้ไปดูรายการตอนนั้นคุณอุ๊งอิ๊งไปออกรายการคุณชาป่ะ เป็นลุค Chanel ตะโกนมากเสื้อ blazer ตัวนี้สวยมาก อ่า คุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนที่อย่างที่บอกว่ารูปร่างไม่ได้สูงโปร่งแต่เรารู้สึกว่าลุคนี้ overall ดูดีนะ ดูดีเลยคือเป็นแจ็คเก็ต tweed jacket สีม่วงๆนะโทนม่วงๆใส่ข้างใน pair กับ เสื้อยืดธรรมดาโง่ๆตัวหนึ่งมีสร้อยน่าจะเป็นสร้อย Van Cleef บารูปมันไม่ชัดอะ แล้วก็กางเกงยีน ส้นสูงลุคนี้ทำให้ คุณคุณอุ๊งอิ๊งดูตัวผอม pair กับกระเป๋าสีดำ ชอบนะดูเป็นไปออกรายการสบายๆชิคๆดือแต่ก็แบรนด์เนมทั้งตัวใส่พงใส่เพชรแต่ว่าชอบลุคนี้ออกมาดูสวยนะให้ผ่านให้ไฟเขียวเรารู้สึกว่า มันจะสวยกว่านี้อีกถ้าเสื้อข้างในข้างในไม่เป็นเสื้อยืดถ้าข้างในเป็นเสื้อกล้าม จะดูจะดูอาจจะดูดีกว่านี้เพราะว่าเสื้อยืดที่มันขึ้นมาถึงคอถึงถึงเนี้ยมันมันมันจะแอบทำให้ให้เหมือนเหมือนเหมือนท่านนายกเนี่ย เหมือนคุณอุ๊งอิ๊งดูตัวหนาไปนิดนึงเพราะฉะนั้นลุคนี้ถ้าใส่เสื้อกล้ามจะสวยกว่านี้อีกแต่ว่าอันนี้ก็ให้ไฟเขียวนะมาดูลุคผ้าไทยบ้างดีกว่า หัวชุดผ้าไทยนะขอบคุณคุณธนากรคำทรที่ออกแบบสาขาวิชา การออกแบบสิ่งทอและแฟชั่นสถาสถาปัตย์มขอนแก่นอะไรเงี้ยเหมือนท่านโพสต์ให้เนาะรูปนี้ก็ ชุดนี้เป็นชุดที่แบบเหมือนเป็นผ้าไทยบ้างแต่ทำเป็นแนวแบบว่าแฟชั่นหน่อยซึ่ง เป็นอ่าสีที่เป็นสีแม่สีเนาะสีแดงน้ำเงิน อ่าดูดีเลยนะพอใส่แล้วรู้สึกว่าคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะดูผอมลง ดูดูดูหุ่นเพรียวขึ้นดูดีเลยแต่ติดตรงที่ติดที่รองเท้ารองเท้า Hot Bridge Shoe ของ Gucci ที่มันเรามองว่า ถ้ามันเป็นสีอื่นมันจะสวยกว่านี้ถ้าเป็นสีดำส้นสูงเรียบๆหรือไม่ก็เป็นสีแดงหรือเป็นสีน้ำเงินที่คือ color block จริงๆแล้วมันไม่ควรเกินสามสีถ้ามันถ้ามันเกินไปแล้วมันจะงงๆนิดนึงอย่างอันเนี้ยแม้ว่ามันสีรองเท้ามันจะไปกลมกลืนกับไอตัวไอตัวที่เป็นลายผ้าไทยก็เหอะแต่เรารู้สึกว่ามันมันตัดกันเกินไปไอตัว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 บูทตัวนี้ไอตัวลอฟเฟอร์ตัวเนี้ยมันตัดกับกับชุดเกินไปถ้าเป็นสีน้ำเงินที่สีเดียวกับกางเกงหรือเป็นสีแดงที่สีเดียวกับตัว blazer หรือเป็นสีดำมันจะมันจะกลมกลืนชุดเนี้ยจะผ่านชุดนี้ให้ไฟเหลืองแล้วกันเกือบผ่านแต่ว่าไม่ผ่านเพราะว่ารองเท้ารองเท้าไม่ผ่านเออ อ่ามาลุคที่ห้าลุคตอบชุดเหมือนพนักงานการบินไทยเลยสีม่วง ชุดนี้ละมุนมากสวยเอ่อคุณอุ๊งอิ๊งใส่สีม่วงสวยมาก ชุดนี้ head to toe เป็นอ่าชุดชุดผ้าไหมไทยเนาะเสื้อสีเอ่อเสื้อสีม่วงอ่าผ้าผ้าไหมข้างล่างที่เป็นเหมือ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 นผ้าเหมือนกระโปรงเนาะสีม่วงแล้วก็รองเท้าเป็นเมทัลลิกสีเงิน ชุดนี้ดูดีนะ ใส่แล้วดูผอมดูสวย ดูแบบถ้าไปงานเป็นทางการก็ได้อย่างชุดเนี้ย เวลาไปสมมติว่าไปพอในที่จีนอะไรเงี้ยจริงๆใส่แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าอาจจะเป็นสีที่มันดูดูดู น่าเกรงขามมากกว่านี้อาจจะเป็นสีที่แบบเข้มกว่านี้เราว่าถ้าสมมุติว่าใส่ชุดนี้ไปไปงานที่เป็น official นะ ได้เลยแบบดูดีเลย แต่ว่าอาจจะต้องเป็นสีที่เข้มกว่านี้อะไรเงี้ยแล้วก็กระเป๋าที่เป็นกระเป๋าเห็นป่ะอยากจะบอกว่าคืออันเนี้ยมันมันนิดนึงตรงที่เราเราก็พูดไม่ได้เราก็เป็นคนชอบของแบรนด์เนมเนาะแต่เรามองเห็นหมดเลยอย่างกระเป๋าเงี้ยก็เป็น Jackie bag เนาะของกุชชี่นาฬิกาน่าจะเป็นปิเก้ป่ะมันดูไม่ชัดหรือว่าหรือว่าอะไรวะดูซูมดูไม่ชัดอะนาฬิกาเออแล้วก็เครื่องเพชรก็ Cartier Bulgari ก็คือฉ่ำแต่ว่าในขณะที่เหมือนเหมือนเหมือนเราโปรโมทในเรื่องของการใช้ของสินค้าไทย แต่ว่าการแต่งตัวและการการ present ของตัวตัวตัวผู้นำเองเงี้ยก็คือแบรนด์เนมทั้งตัวเงี้ยมันก็ดูแบบมันอาจจะดูย้อนแย้งในในเรื่องของความเหมาะสมนะ แต่ว่าถ้าในเรื่องของแฟชั่นอะ ชุดนี้สวยเป็นชุดที่ หก ที่ให้ไฟเขียวค่ะสวยชอบ I love อ่ะมาผ้าไทยขอผ้าไทยอีกลุคหนึ่งละกัน อ่าลุคต่อไปจะเป็นลุคที่อันนี้ลุคที่แบบเก๋มากเลยอะชอบทั้งโทนสีการแต่งหน้ารองทงรองเท้ามัน on point หมดเลยออกแบบได้เก๋แล้วก็ดูใส่แล้วก็ดูดีส่งส่งคนใส่คุณนุ้งนิ้งใส่โทนสีสีนี้สวยนะโทนพาสเทลสีม่วงเนี้ยสวยมากเลยเนี่ยหลาย ๆ ชุดแล้วที่ที่หยิบมาที่เป็นโทนพาสเทลสีม่วงนะแล้วใส่แล้วรอดใส่แล้วดูดูเด่นดู shine อย่างเงี้ยแต่ก็ฟาดกระเป๋า Bulgari ไปอีกนะ เห็นปะคือแบรนด์เนมฉ่ำเจ้าแม่แบรนด์เนมฉ่ำมาก เออ แต่ชุดนี้ชอบนะ สวยให้ไฟลุคต่อไปลุคที่ เจ็ด เอาลุคเป็น Airport ลุคละกัน เห็นปะ เธอเห็นอะไรไหม Goyard Louis Vuitton Hermes Loro Piana อะไรอีก น่าจะทุกแบรนด์ที่มีในโลกนี้ Chanel เออ ลุคนี้ขอตั้งชื่อลุคว่าสำล้อถูกหวย ตะโกนมาก ตะโกนทุกอย่างเลย คือเสื้อที่เป็นเขาเรียกว่าพูลี่ของ Chanel ก็ตะโกนลายซีซีหลามาก กระเป๋า Goyard ก็คือตะโกนสุด ลายตะโกนสุด เอ่อ Louis Vuitton Touré Limited Edition ยาโยอิตะโกนชิบหาย แล้วรองเท้า Loro Piana โลเฟอร์ที่สีเขียวที่ไม่ได้เข้ากับลุคใดๆทั้งสิ้น แล้วก็มาจบฟาดด้วย กระเป๋า Hermes Kelly Desore นะครับ ซึ่งชุดนี้ก็คือ ปี๊ด รวมกันแล้วชุดนี้น่าจะประมาณเป็นล้านล้านอะแต่ว่าหลายล้าน แต่ว่าพอใส่มารวมกันแล้วดูเหมือน
อยากเก็บเธอไว้ทุกๆคนคืออยากตะโกนทุกคนเลยจะตะโกนกุชชี่ตะโกน Hermès Loro Piana Goyard Louis Vuitton ชุดนี้ชุดตั้งชื่อว่าชุดรวมมิตรแล้วกันค่ะเออไม่ผ่านอย่างรุนแรงมันดูมัน
ดูของชุดอะมูลค่าแพงแต่แต่งมาแล้วมันก็ เหมือนใส่ชุดนอนชุดวอร์มไปขึ้นเครื่องบิน แล้วก็ทุกอย่างตะโกนหมดแล้วว่ามันไม่รู้ดิ ส่วนตัวไม่ชอบก็โลโก้โทนสีก็ไม่ได้อันนี้พังมากก็คือ ไฟแดงค่ะคือโลโก้ถ้า you จะเล่นโลโก้ you ควรเลือกบางชิ้นอย่างเงี้ยเอาเอาอาจจะอาจจะไอไอโทเล่เนาะอาจจะเป็นเป็นโทเล่ที่ไม่มีลายอาจจะรอดแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าอาจจะเป็นรองเท้าสีดำหรือรองเท้าสีขาวก็จะรอดแต่ว่าเนี่ยพอโลโก้เยอะๆสีก็งงๆอีกไม่รอดชุดนี้พังมากลุคที่แปดเอาชุดไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวอ่ะไหนๆเดินทางแล้วไปเที่ยวทุกที่ช่วงตะโกนตะโกน เห็นว่าเธอ ช่วงโควิดเนาะเออคุณอุ๊งอิ๊งใส่แมส อ่า พูลี่ข้างบนแจ็คเก็ตข้างบนนะครับเป็นกุชชี่หลา กระเป๋าก็เป็น Chanel ทวีต ซึ่งเป็นลายอีกคือกระเป๋าเสื้อก็จะตะโกนกระเป๋าก็กับกับกระเป๋าก็ตะโกนรองเท้าก็ตะโกนอีกเขียนว่าเขียนว่า Chanel ตัวเบลเลอร์ชุดนี้ไม่ผ่านเลยอ่ะมันใส่แล้วมันไม่ได้เสริมบุคลิกภาพอ่ะมันดูมันดูเหมือนท่องเที่ยวประเทศจีนในฝรั่งเศสเออที่เขาชอบแต่งตัวแบบตะโกนตะโกนกันขนาดเนี้ยก็ ลุค เดินทางก็ไม่ผ่านค่ะอ่ะมันมีลุคมีลุคสบายๆอยู่บ้านอีกลุคนึงกำลังจะเดินทางเหมือนกันกับลูกก็ลุคนี้ก็ อยากเก็บเธอไว้ทุกๆคนเป็นน่าจะ head to toe Chanel หมดเลยนะ มี blazer ที่เป็นลายเยอะมาก และข้างในเสื้อยืดก็ลายอีก เอ่อรองเท้าก็ลายอีก กระเป๋าก็ Chanel ฟาดไปอีกลุคนี้ก็ ไฟแดงอ่ะไม่ผ่านอ่ะมันดูไม่เสริมเพราะว่า ถ้าจะทำให้ชุดนี้รอดยากว่ะอีตัวอีตัวอีเนื่องด้วยไอตัว blazer ข้างนอกอ่ะมันลายเยอะแล้วเนาะ ไอเสื้อข้างในควรเป็นเรียบๆสีดำสีขาวเรียบๆรองเท้าอาจจะไม่ใช่คู่เนี้ย ชุดนี้คือเสื้อที่อยู่ข้างในเป็นลายดาวอ่ะคือปัญหากับรองเท้ารองเท้ารองเท้ามันมันเหมือนเหมือนเหมือนคุณคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้ตัวสูงชะลูดแล้วชอบใส่ ankle boot อะเวลาใส่รองเท้าที่มีข้อมันจะทำให้ตัวเธอดูเตี้ยและสั้นเข้าไปอีกเพราะฉะนั้น ชุดนี้การ pairing ก็ไม่ผ่านค่ะไฟแดงเออลุคสุดท้ายน่าจะไปออกงานอะไรเกี่ยวกับประเทศอินเดียแล้วแต่งตัวสไตล์อินเดียแต่งหน้าวันนี้สวยมากแล้วก็เจิมตรงนี้ด้วยฉ่ำมากกรีดตาชุดแบบอ่าอันเนี้ย น่าจะไปร่วมงานอะไรเกี่ยวเขาเขียนว่า Happy Diwali น่าจะเป็นงานอะไรเกี่ยวกับประเทศอินเดียเนาะซึ่งอ่าไปร่วมกับ Indian Community ก็แต่งใส่ชุดผ้าอินเดียไปเลย สวยงามมากแต่งหน้าสวยมาก จึง attitude ดีรูปนี้ก็เป็นรูปลุคสุดท้ายที่จะพูดถึงนะ รู้สึกว่าถูกที่ถูกเวลาถูกกาลเทศะแล้วก็แต่งออกมาก็สวยด้วย ก็รู้สึกว่าชุดเนี้ยปี๊ดไฟเขียว ก็ของคุณอุ๊งอิ๊งท่านนายกของเรานะฮะก็จะมีความขึ้นขึ้นลงลงเนาะแล้วแต่อารมณ์เนาะก็บางชุดก็ก็ชอบบางชุดเราก็ไม่ชอบบางชุดเราก็รู้สึกหลาย ๆ ชุดก็ผ่านนะไฟเขียวหลาย ๆ ชุดก็ไม่ผ่านแต่ in the end อยากอยากจะ leave statement อย่างนี้ว่า ผู้นำประเทศอ่ะมันก็มี expectation นะของคนในคนคนในประเทศที่แบบว่าเหมือนเหมือนเราก็คามีความคาดหวังกับกับผู้นำของเราคนไทยคนหนึ่งนะก็มี expectation คลิปนี้เราพูดเรื่องการแต่งตัวนะ เรารู้สึกว่าเรื่องของกาลเทศะหรือความเหมาะสมหรือการเป็นเป็นแบบอย่างอ่ะมันค่อนข้างสำคัญ สิ่งที่เอสเห็นชัดเจนในการแต่งตัวของของของท่านนายกของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเอสรู้สึกว่าเห็นพรีเซนเตอร์เห็น brand ambassador ของ Chanel ซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้เป็น brand ambassador คุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Chanel คุณอุ๊งอิ๊งเป็นตัวแทนของประเทศที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีข้าวยากหมากแพง แล้วก็ gap ระหว่างความรวยความช่องว่างระหว่างความรวยของความจน มันเยอะมาก เพราะฉะนั้นในเรื่องของการแต่งตัวหรือ political message ในการแต่งตัวในการในการแบบออกงานอีเวนต์หรือว่าออกงานที่เป็นงานทางการอะอย่างเอสจะมีรูปตัวอย่างหนึ่งเนี่ยไม่รู้ไปออกงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นชุดไทย ไม่ใช่เป็นชุดแบรนด์เนม แต่เอสรู้สึกว่าเออชุดเนี้ยคุณอุ๊งอิ๊งใส่แล้วดูสวย ดูสง่า ดู representing ความเป็นไทย ดูแบบว่า เฮ้ย ถ้าหลาย ๆ คนที่ตามคุณอุ๊งอิ๊ง หรือว่าอ่าเป็นแฟนคลับ หรือว่าเป็นคนที่แบบเออติดตามคุณอุ๊งอิ๊งอยู่เนี่ย ดูแล้วแบบเฮ้ยนายกฉันก็เป็นคนสวยใส่ชุดไทยก็ออกมาก็สวยอย่างเงี้ยอยากเอาไปใส่ตาม อยากเอาไปทำตาม อยากเอาไปซื้อตาม ก็เป็นการที่แบบ win-win ทุกคนเลย คนไทยธุรกิจไทยก็ได้เงิน ผ้าไทยก็เป็นกระแสอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันสำคัญมากนะในการที่ในการที่นานายกใครใครบอกว่ามันเป็นชีวิตส่วนตัวเขา มันไม่จริงนะเธอ เพราะว่านายกคุณเป็นคนของประชาชน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างตัวอย่างเนี้ย คุณนายกก็ต้องไปเยี่ยมผู้ประสบภัยในสถานการณ์แผ่นดินไหวที่ตึกสตงถล่มอย่างเงี้ย และคุณนายกก็คือใส่รองเท้า Chanel คู่ละสี่ห้าหมื่นไปเยี่ยมแรงงานที่ได้ค่าแรงขั้นต่ำวันละสามร้อยเข้าใจไหม ดูตัวอย่างสมัยคุณพิธาที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ลงรับสมัครเลือกตั้ง ที่เอสเคยทำวิดีโอไปว่าการแต่งตัวของคุณพิธาสมัยนั้นนะจะมี political message ตลอดเลยว่าเขามาเพื่ออะไร เขามาเพื่อ represent อะไรอะไรอย่างเงี้ย คุณดูการแต่งตัวของของผู้นำยูเครนคุณเซเลนสกี้ดูเป็นตัวอย่าง ทุกครั้งที่มีการไปพบปะ ไปเยี่ยมไปพบปะไปประชุม หรือว่าออกสื่อออกออกโซเชียลมีเดียเขาจะใส่แต่อะไรครับ เสื้อยืด ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อยืดสี สีทหารนะเสื้อยืดสีเขียวแบบแบบ dark green อะสีทหาร คุณคุณ พอคุณเห็นแล้วคุณคุณมีการตั้งคำถามป่ะคุณมีการเอะป่ะเอ้ยทำไมเขาใส่แต่เสื้อยืดเขาเป็นผู้นำประเทศ เพราะว่าอะไร มันเป็น message มันเป็นคำถาม แล้วก็มีคนไปถามว่าทำไมคุณถึงใส่เสื้อยืด เพราะว่าเสื้อเสื้อเสื้อสูทเสื้อดีๆของเขาอะเขาได้บริจาคไปให้คนในประเทศของเขาไปหมดแล้ว คือเขาไม่มีอะไรจะใส่แล้วก็ใส่แต่เสื้อยืด แล้วก็ส่วนมากที่เอสเห็นนะก็จะเป็นเสื้อยืดแบบเสื้อยืดทหารนะเสื้อยืดสีเขียวเข้มอะเพราะว่าอะไรอะมันมันเป็นสัญลักษณ์ในการแสดงออกของการต่อสู้ระหว่างสงคราม เข้าใจว่าเขาว่าใส่แต่เสื้อยืดเพราะมันไม่มีอะไรดีๆให้ใส่ แล้วก็ใส่สีเขียวก็เป็นการแบบเนี่ยฉันก็จะสู้นะ แม้ว่าฉันจะเป็นประเทศเล็กๆอะไรเงี้ยเข้าใจปะพูดแล้วขนลุกเธอ การแต่งตัวของผู้นำมันควรที่จะมี political message ขอทิ้งไว้สั้นๆแล้วกันนะครับ ก็ อันนี้เป็น constructive critic จริงๆนะ ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นการว่าหรือไม่การอะไรนะ แต่ว่ารู้สึกว่า คุณก็เป็นผู้นำของเรา เราก็เราก็สามารถที่ที่มันเป็นอะไรที่มันติเพื่อก่อได้นะ ที่มีความคิดเห็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ แต่ว่าขอให้ คอมเมนต์อยู่ในกรอบของความสุสุภาพนะครับ อันนี้ขอจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็ใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจนะครับ ใครชอบอยากสนับสนุนช่องก็ยิง คิว อาร์ code หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ของช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ด้วยวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คุณเป็นคุณเป็นผู้นำของประเทศไทยเนาะควรที่จะแบบว่า อ่า ควรที่จะระวังนิดนึงเราอยู่ในประเทศที่ gap ของความรวยกับความจนอ่ะมันค่อนข้างแบบอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแบบการที่จะแบบ ด้วยลุคด้วยภาพลักษณ์ด้วยการแต่งตัวเงี้ยมันจะมี political fashion มันมีมันมี statement มันมี political message อยู่ในนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องแบบ considerate มากกว่านี้นะ อาจจะต้องแบบว่าเออเหมือนจะอาจจะต้องมีทีมมีอะไรอย่างเงี้ยยังไปดูตัวอย่างง่ายๆเลยใกล้ๆคุณเลยก็คือคุณคุณปูตอนที่ท่านนายกปูเป็นนายกเงี้ยคือแต่งตัวดีมากสวยทุกวันแล้วก็ดูเรียบร้อยดูถูกถูกกาลเทศะในความคิดของเอ็ดนะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ด้วยใครชอบคลิปนี้นะ Ed I'm on the mission of one hundred อ่า thousand subscriber นะครับ อยากได้โล่เงินมากๆ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Eddie ด้วยนะคะ ใครชอบมากๆ สามารถ กดอ่า Super Thanks หรือไม่ก็ คิว อาร์ code เป็นกำลังใจได้วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย